ดึกๆแบบนี้เพื่อนๆทำอะไรกันครับ วันนี้ พาเพื่อนๆทุกท่านมาชมบรรยากาศการทำหนังสือติดดาวงานสารบรรณกันครับ ก่อนอื่นเริ่มจากดาวน์โหลดตัวบทกันครับ ตัวบทที่ใช้นะครับจะมีอยู่ สี่ ฉบับ ได้แก่ฉบับแรกปี สองห้าสองหก ฉบับที่สอง ปี สองห้าสี่แปด นะครับ ฉบับที่สาม ปี สองห้าหกศูนย์ และฉบับสุดท้ายปี สองห้าหกสี่ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนของการจัดเรียงรูปแบบและก็ใส่เลขหน้านะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลา ไม่นานนะครับ แต่ต้องตรวจตัวบทนะครับให้ละเอียดครบถ้วน หลังจากนั้นก็รันเลขหน้าให้ถูกต้อง นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าปกนะครับ ออกแบบใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ เพิ่มคำแนะนำในการใช้เข้าไป นะครับ ให้ ผู้อ่านทุกท่านนะครับ มีอรรถรสมากขึ้นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจติวสอบตำรวจนะครับ แล้วก็ผลงาน ที่จะ ออก มาให้เพื่อนๆรับชมในเร็วๆนี้